สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนครับ ผมพาทุกคนมาเบิ่งปลาลูกค้อครับ ปลาลูกค้อ พุ้นนะทุกคน หลายขนาดเลยนะครับทุกคน อู้ สุดยอดเลย สุดยอดเลยครับทุกคน อู้ สุดยอดครับ สุดยอด พุ้นนะ พุ้นนะ อู้ หลายขนาดครับ มีสองจุ่มด้วยครับ มีสองหมู่ครับทุกคน ว้าย โทรศัพท์ผมอันนี้ก็ค่า ไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับทุกคน นะครับ สดๆเลยนะครับตอนนี้ ว้าว ว้าวครับทุกคน โอ้ สุดยอดเลยครับ สุดยอด สุดยอด หลายแฮงครับ หลายขนาดเลย หลายขนาดครับ หลายขนาด สุดๆเลยครับ โอ้ ทุกคนอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับทุกคน ฝากด้วยนะครับ
เปิดน้ำไว้แล้วไม่ได้เปิดใส่เนี่ย ระวังมันหักจนหลุดนะ
ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ อู้ กำลังมากลับมาแล้วครับทุกคน เต็มเลย อู้ สุดยอด สุดยอด อู้
เปิดสายยางไว้อะ ไม่ได้ระวังมันหลุดนะ
กลับมาต่ออีกครับ ดูนะ คนนี้ หลายนะครับ หลายแฮง อันนี้เป็นคลองนะ เป็นคลอง เป็นคลองนะครับ เป็นกันเลย มีหลายนะครับ อ่ะ คนมาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งคักๆเลยครับ โอ้ เพิ่นไปไกลแล้วครับทุกคน ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์หน่อยเด้อครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ